Raindrop, drop top, drop top, smoking up, cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah.
ครับผมวันนี้เราอยู่ในรถ Mercedes-Benz C250 Coupe โอ้โห คันนี้บอกเลยว่าเข้ามานั่งเรารู้สึกว่าให้ความ luxury มากนะครับคันนี้ ถือว่าขับดีมากครับผม เกียร์ 9 speed ขับโคตรมัน คันนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงล่าง firm มาก ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 5 โหมดนะฮะ มี Comfort Eco Sport Sport Plus และก็ Individual โอ้โห จัดเต็มอ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในรถกันนะครับว่า โอ้โห สวยขนาดไหน โอ้โห เบาะแดงด้วยคันนี้ คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับ เพียง 71,500 กว่ากิโลเท่านั้นเอง คอนโซลกลางคันนี้นะฮะ มาแบบจัดเต็มนะครับผม เป็น Kevlar คาร์บอนสวยมากนะครับผม มาพร้อม iDrive ตรงกลางนะครับผม ก็มี Navigation นะครับผม แล้วก็มีในส่วนของพวก media ให้เล่นนะครับ คันนี้พวงมาลัยนะฮะสามารถปรับเข้าออกนะครับผม แล้วก็ขึ้นลงเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นพวงมาลัย AMG นะครับ3ก้านท้ายตัดนะครับผม เบาะหนัง Nappa สีแดง Panoramic Sunroof Glass นะครับผม คันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester บอกเลยว่าเครื่องเสียงเนี่ยกระหึ่มกระชากใจแน่นอนนะฮะ รถคูเป้ 2 ประตูนะฮะ คันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้า AMG นะครับผมเป็นตัว Diamond Grille นะฮะ มาดูที่ไฟหน้านะครับเลี้ยวตามพวงมาลัยแล้วนะฮะบอกเลยว่าสวยมากนะครับผมมาพร้อมระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ย6จุดนะครับผมด้านข้างตัวนี้มากับล้อแม็กขอบ 19 นะครับผมเป็นแม็ก two-tone โครเมียมสลับสีดำนะครับมีกล้องด้านข้างนะครับผมสำหรับเป็นกล้อง 360 องศา ด้านข้างคันนี้ต้องบอกเลยว่าขอบตรงประตูหน้าต่างเนี่ยออกแบบโครเมียมลงตัวมากๆเลยครับสำหรับคันนี้มาดูทางด้านท้ายของเจ้า C250 Coupe คันนี้นะครับรูปทรงนี่โฉบเฉี่ยวไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะฮะหรือว่าจะเป็นท่อคู่ AMG นะครับผมสามารถเปิดปิดแบบ kick sensor นะครับผมได้นะครับผม ไงเป็นไง เปิดด้วยการใช้เท้าเตะคลิกนะครับผมพื้นที่เก็บสัมภาระของคันนี้กว้างมากสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้ถึง 2 ใบใหญ่และ 1 ใบเล็กครับผมสามารถพับเบาะหลังได้นะครับทั้ง 2 ฝั่งเลย แล้วก็สามารถกดปิดลงมาได้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าสำหรับเจ้าเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ 2,000 ซีซี 211 แรงม้าโอ้โหอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยเห็นว่าเขาแรงม้าเยอะๆอย่างนี้นะฮะไม่ได้กินน้ำมันเลยฮะเพียงแค่ 16 กิโลเมตรต่อลิตรเอง สวยขนาดนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยสิครับสำหรับใครนะฮะที่กำลังมองหารถคูเป้ 2 ประตูนะฮะสวยๆผมขอแนะนำคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG Dynamic คันนี้นะฮะปี 2018 เป็น LCI นะครับผมมาในราคาเพียง 1,890,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้าสนใจคันนี้นะฮะหรือรถคันอื่นสามารถติดต่อเซลล์ต้น หรือ contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ EP หน้า